สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชา Insight Music กันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปฝึกการร้องโน้ตและร้องเนื้อเพลงในวิชา Insight Music คุณครูมี hand sign มาให้เด็กๆได้ฝึกลองทำกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฝึกพร้อมกันกับคุณครูเลยค่ะค่ะเด็กๆ เรามาลองฝึก hand sign กันแบบจังหวะช้าๆก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด ต่อไปเป็นแบบลงนะคะเด็กๆ โด ที ลา ซอน ฟา มี เร โด ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเนื้อเพลง Fire Fire กันนะคะ มีทั้งหมด 3 บรรทัดค่ะ เด็กๆมาดูบรรทัดแรกกันเลยค่ะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ one two three four ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาร้องเนื้อเพลง Fire Fire กันนะคะ มีทั้งหมด 3 บรรทัดค่ะ เด็กๆมาดูบรรทัดแรกกันเลยค่ะ เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ one two three four five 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 hear the silent blowing ให้เด็กๆร้องตามไปพร้อมกับคุณครูนะคะ one two three four five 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 hear the silent blowing ค่ะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ค่ะ ให้เด็กๆฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบค่ะ one two three four five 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 everybody going climb the ladder ค่ะ ให้เด็กๆร้องตามไปพร้อมกับคุณครูนะคะ one two three four five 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 everybody's going climb The ladder. ค่ะบรรทัดที่ 3 ค่ะเด็กๆ ให้ฟังคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ One, two, three, four. Squirt the hose with a sh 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 sh. Out the fire goes. ทีนี้เด็กๆร้องไปพร้อมกับคุณครูนะคะ One, two, three, four. Squirt the hose with a sh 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 sh. Out the fire goes. ค่ะเด็กๆ เรามาร้องเพลง Fire Fire รวมกันทั้งหมด 3 บรรทัดเลยนะคะ พร้อมๆกันค่ะ One, two, three, four. Fire, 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 fire. Hear the siren blowing. Fire, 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 fire. Everybody's going. Climb the ladder, skirt the hose with a sh, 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 sh. Out the fire goes.
คำศัพท์น่ารู้ ให้เด็กๆ ฝึกออกเสียงไปพร้อมๆ กับคุณครูได้เลยนะคะ Squirt กระบอกฉีดน้ำ S Q U I R T squirt กระบอกฉีดน้ำ Siren เสียงหวอ S I R E N siren เสียงหวอ Blow เป่า ส่งเสียง B L O W blow เป่า ส่งเสียง Hose สายยางฉีดน้ำ H O S E hose สายยางฉีดน้ำ Climb ปีน C L I M B climb ปีน Ladder บันไดแบบพาด L A D D E R ladder บันไดแบบพาด Fire ไฟไหม้ F I R E fire ไฟไหม้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับบทเพลงที่คุณครูให้เด็กๆ ได้ฝึกกันในวันนี้ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวน hand sign พร้อมโน้ตและเนื้อเพลงใน Insight Music กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ